นี่ครับ Avenger นี่ ท่านธานอส แล้วก็ โทนี่สตาร์ค เดอะฮักนะครับ นี่ แบล็ควิดโดว์ นี่ครับ ฮอกอาย วอร์แมชชีน กัปตันมาร์เวล แอนท์แมนนะ ครับอันนั้นสไปเดอร์แมนด้านข้างนะ อันนี้ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์แปลกนะครับ ฝ่าพระบาท สไปเดอร์แมน อันนี้ ทอร่างสองนะ โอ้ กัปตันอเมริกานะครับ ไอรอนอีกรอบ อันนี้เทพเจ้าทอ เข้า คิว อาร์ code นี้ไปนะ ราคาราคา นี่ครับธานอสนะ แล้วก็ เฮียนะครับ นี่สินค้าอื่นนะครับ เออ โอ้สนิมก็มา